คอมประกอบชุดนี้นะครับ เมนบอร์ดนะฮะ X99 นะครับ ZXDU99D4 นะครับ Dual CPU นะครับ เคสเป็น Montech X3 Mesh Version RGB Fan นะครับ เป็น เคส RGB ที่มีพัดลม RGB อยู่ 6 ตัวนะครับ ข้างหน้า 3 เพดาน 2 แล้วก็ข้างหลัง 1 นะครับ ลูกค้าเลือก พัดลม อันนี้ไม่ได้เลือก อันนี้เป็นไฟบังคับนะฮะ คือต้องใส่ให้นะครับผมเป็นพัดลม CPU นะครับ120มิลลิเมตร4ท่อนะครับ ซ็อกเก็ต2011 2 ตัวนะครับผม มีการ์ดจอนะครับ NVIDIA Quadro นะครับ K620 นะครับ นี่นะฮะ 1 ตัวนะครับ มีแรมนะฮะ Micron นะครับ32 กิกนะครับ DDR4 นะครับ บัส 2004 นะครับ 1 ตัวนะครับ แล้วก็มี CPU 2 ตัวนะครับ เป็นรุ่น Intel Xeon E5 2697A V4 นะครับ 2 ตัวนะครับ รุ่นนี้ทางร้าน ขาดสต็อกนะฮะ แต่รุ่นอื่นมีนะครับCPU มีจำหน่ายแยกด้วยนะครับ แรมก็มีจำหน่ายแยกนะครับ การ์ดจอก็มีจำหน่ายแยกนะครับ เมนบอร์ดก็มีจำหน่ายแยกนะฮะ พัดลม CPU ก็มีจำหน่ายแยกนะครับผม ถ้า ลูกค้าท่านใดสนใจกด เข้าไปที่ร้านค้าในลิงก์ใต้คำอธิบาย เลือกดูสินค้ากันก่อนได้นะครับ มีขายแยก แทบทุกชิ้นส่วนเลยนะครับผม ตัวนี้ลูกค้าไม่รับ Solid State Disk นะฮะ ปล่อยว่างนะครับ แสดงว่าสันนิษฐานว่าลูกค้ามีอยู่แล้วนะฮะ มีอยู่แล้วก็คือ รับตามนี้นะครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็ขาดแค่ Solid State Disk เท่านั้นนะครับ นอกนั้นครบหมดทุกสัดส่วนนะครับสเปคของลูกค้านะครับ สเปคของลูกค้าก็จะมีนี่นะครับ Memory หรือ RAM นะฮะ32 กิกนะครับCPU นะฮะ Intel Xeon E5 2697A V4 นะครับ 2 ตัวนะครับ ครบครับผม ท่านใดสนใจ คอมประกอบ ประมาณนี้แนวนี้หรือว่าอยากได้สเปคอื่นๆนะฮะ จัดสเปคแรมได้สเปค CPU ได้การ์ดจอได้นะครับผม ก็แตกต่างกันไปนะ อยู่ที่สัดส่วนของทางลูกค้าต้องการว่าจะจัดสเปค CPU RAM หรือ การ์ดจอยังไงนะสั่งเข้ามาได้นะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับที่ลิงก์นะฮะ ลิงก์ร้านค้าแปะไว้ใต้คำอธิบายเรียบร้อยแล้วนะครับกดไปติดตามกันก่อนได้นะครับผมขอให้สนุกกับการใช้คอมพิวเตอร์แล้วก็ขอให้มีความสุขกับการใช้คอมพิวเตอร์เช่นกันนะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ